สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมโค้ชนัทนะครับนักออกแบบตัวเลขนะฮะเรามากันแล้วนะครับ ผมวันนี้นะครับ ผมจะนำการสวดนะฮะพระคาถานะครับ บูชาเกี่ยวกับด้านเรื่องของสายนะครับ สายที่มีครูทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นทางด้านเรื่องของงานช่างงานก่อสร้างนะครับ หรือแม้แต่การค้าที่ค้าทางการเป็นศิลปินนะครับ ผม ดูจริงๆอ่ะพุทธคุณค่อนข้างครบนะครับ โดยเฉพาะทางด้านเรื่องของสายนักแสดงและนาฏศิลป์ด้วยทั้งหมดเลย ซึ่งจริงๆแล้วนะครับ พอศึกษากันลึกๆจริงๆนะครับ แน่นอนครับ ผมกำลังพูดถึงนะฮะองค์พ่อแก่ครับผม องค์พ่อแก่นะฮะฤาษีนะครับนะฮะซึ่งวันนี้จริงๆแล้วผมอยากจะให้ทุกคนได้เข้าใจกันแบบนี้ครับว่า องค์ฤาษีนะครับ หรือองค์พ่อแก่ของเรานะครับ ที่แบบทางสายเราเราเคยเห็นนะฮะการไหว้ครูบูชาตั้งโต๊ะบูชาไหว้ก็จะมีพราหมณ์มาทั้งหมดเลย ตอนที่แบบจะเป็นงานบวงสรวงต่างๆนะครับ ก็จะมีพ่อแก่อยู่ในนั้นด้วยคู่กับพระพิฆเนศครับ วันนี้นะฮะผมนำข้อมูลนะครับและบทสวดนะครับ เพื่อที่ให้ทุกคนได้สวดไปพร้อมกันบูชาพร้อมๆกัน และสำคัญเลยครับ วันนี้เรานำไฮไลท์พิเศษมาให้ด้วยนะครับผมโอเคมาถึงตรงนี้นะฮะถ้าใครอยากดูต่อนะรบกวนฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ ที่สำคัญแชร์ไปเยอะเลยนะ โอเคนะครับผมแล้วสำคัญเลยครับใครจะปรึกษาและพื้นฐานพื้นดวงรวมถึงสนใจนะครับทางด้านเรื่องของเครื่องรางหรือแม้แต่การดูดวงคุณ ไลน์ แอสไซน์มาหาผมด้านล่างได้เลยนะ มาเรามาดูไปพร้อมๆกันเลยครับ องค์พ่อแก่นะฮะหรือองค์ปู่ฤาษีนะครับนะฮะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยตามประวัติมาทั้งหมดเลยนะฮะก็คือบอกว่าเรามีปู่ฤาษีนะครับ ก็คือเน้นทางด้านเรื่องของพ่อแก่พระฤาษีนะครับ ซึ่งจะเป็นตัวแทนนะฮะของฤาษีทั้งหมดหนึ่งร้อยแปดองค์ ซึ่งจะจำชื่อคงแบบโหมีฤาษีนารอดฤาษีตาไฟเยอะคือจะเยอะเยอะมากๆเลยนะครับ แต่เนี้ยเป็นองค์พ่อแก่ที่จะเรียกว่ารวบรวมนะครับ รวบรวมทั้งหมดมาแล้วนะฮะการสวดบูชานะครับ ดังนั้นจะบูชาบรมครูแห่งสรรพวิชาทุกอย่างที่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหมดนะครับผม ซึ่งจากข้อมูลเนี่ยก็มีการบอกมาว่านะฮะจริงๆแล้วการบูชาเนี่ยคือเพื่อมุ่งเน้นไปทางด้านด้านเรื่องของความสำเร็จทางด้านเรื่องของการงาน ฟังนะครับสำเร็จไปยังเรื่องของการงานเมตตามหานิยม คุ้มภัยพยันตรายใดจริงๆก็พุทธคุณค่อนข้างครบทุกด้านนะครับ ด้วยการที่เป็นปู่ฤาษีนะฮะทั้งหนึ่งร้อยแปดองค์เนี่ยมาเนี่ยก็คือจะมีความแบบความสามารถพิเศษในแต่ละด้านในแต่ละครูนะครับ จริงๆแล้วองค์พ่อแก่นี่คือจะเรียกว่าค่อนข้างครบกับทุกๆสรรพสิ่งเลยนะครับผมวันนี้เลยอยากให้ทุกคนนะครับมาทำการสวดพร้อมๆกันนะฮะคือโดยเฉพาะเราเคยเห็นว่าเป็นองค์เศียรพ่อแก่ถูกไหมครับจะมีการตั้งไว้สำหรับในพิธีบวงสรวงต่างๆนะฮะตั้งคู่กับองค์พระพิฆเนศนะครับเพื่อเพื่อ ความสำเร็จองค์พ่อแก่เนี่ยคือเพื่อให้ทุกอย่างราบรื่นตลอดรอดฝั่งนะครับเป็นองค์ชั้นบรมครูนะครับผมดังนั้น ล้วนมีความศรัทธาอย่างยิ่งนะครับผมในสิ่งที่เกิดขึ้นนะฮะวันนี้ผมนะครับขอรบกวนเรียนพิจารณาครับอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับช่วยทำการวิเคราะห์กันด้วยนะครับผมเราไม่เน้นงมงายแต่เราให้อยากให้ทุกคนมีปัญญานะครับดังนั้นในสิ่งที่เกิดขึ้นครับวันนี้เราชวนทุกคนนะฮะ คนที่อยากอยากนะครับอยากจะออดิชั่นผ่านอยากจะสอบติดหรือแม้แต่อยากจะประมูลงานโครงการต่างๆให้ได้หรือแม้แต่การกระตุ้นเรื่องของโชคลาภวันนี้องค์พ่อแก่มากันแล้วครับผมโอเคเราจะมาสวดไปพร้อมกันเลยครับก่อนอื่นตั้งนะโมทั้งหมดสามจบครับ ผมนะฮะหาบูชาให้กับทุกคนได้นะครับผมองค์พ่อแก่องค์นี้นะครับนะฮะก่อนตอนตอนสวดนะครับให้ทุกคนนะฮะกำไว้นะครับผมกำไว้ให้แน่นๆตอนสวดนะครับ ตอนสวดนะฮะให้ทุกคนนะครับกำไว้ให้แน่นๆแล้วก็ พูดขึ้นนะครับสวดไปพร้อมๆกันเลยนะครับผม ก่อนอื่นนั่งสมาธิทั้งหมดห้านาทีนะครับ โอเคครับ มาฮะเราทำการสวดทั้งหมดนะครับตั้งนะโมทั้งหมดสามจบนะครับผมพร้อมมาแล้วเชิญเลยนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อุกาสะอิมังอัคคีพาหูบุพผังอะหังวันทาอาจาริยังสัพพะสายังวินาสันติสิทธิการิยะอัปปะระปชาอิมัสมิงภวันตุเม ทุติยัมปิอิมังอัคคีพาหูบุพผังอาหังวันทาอาจาริยังสัพพยังวินาสันติ สิทธิการิยะอัปปะระปชาอิมัสมิงภวันตุเมตติยัมปิอิมังอัคคีพาหูบุพผังอาหังวันทาอาจาริยังสัพพะสายังวินาสันติสิทธิการิยะอัปปะระปชาอิมัสมิงภวันตุเมสาธุสาธุสาธุ แล้วท่องบทสวดนะครับบูชาองค์พ่อแก่นะครับพร้อมกันทั้งหมดเก้าจบนะครับผม พระคาถาบูชาพ่อแก่นะครับเก้าจบนะครับกล่าวพร้อมกันเลยครับ โอมอิมัสมิงพระประโคนทัพพระมุนีเทวาหิตาตุมเห ปริกุญชินตุฤรือ โอมอิมัสมิงพระประโคนทัพพระมุนีเทวาหิตาตุมเห ปริกุญชินตุฤรือ โอมอิมัสมิงพระประโคนทัพพระมุนีเทวาหิตาตุมเห ปริกุญชินตุฤรือ โอมอิมัสมิงพระประโคนทัพพระมุนีเทวาหิตาตุมเห ปริกุญชินตุฤรือ โอมอิมัสมิงพระประโคนทัพพระมุนีเทวาหิตาตุมเห ปริกุญชินตุฤรือ โอมอิมัสมิงพระประโคนทัพพระมุนีเทวาหิตา ตุมเห ปริกุญชินตุฤรือ โอมอิมัสมิงพระประโคนทัพพระมุนีเทวาหิตาตุมเห ปริกุญชินตุฤรือ โอมอิมัสมิงพระประโคนทัพพระมุนีเทวาหิตาตุมเหปริกุญชินตุฤรือสาธุสาธุสาธุ วันนี้ข้าพเจ้า ได้กล่าวบทสวดบูชา องค์พ่อแก่ฤาษี และองค์ฤาษีทั้งร้อยแปดพระองค์ ขอให้ช่วยพระองค์ พ่อแก่ฤาษี จงช่วยให้ข้าพเจ้าสุขสมบูรณ์เพิ่มพูนทางด้านเรื่องของโชคลาภด้วยเทอญสาธุสาธุสาธุ ที่สำคัญนะฮะวันนี้นะครับผมมีองค์พ่อแก่นะครับผมผมมีองค์พ่อแก่มาให้ทุกคนได้บูชานะครับเป็นองค์ที่ผมเรียกว่าเป็นพุทธคุณค่อนข้างเปี่ยมและล้นมากนะครับผมในเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์นะฮะเพราะทำการผ่านนะครับนะครับผ่านการอธิษฐานจิตและก็ มีการลงนะครับทำการสวดทุกวันติดต่อกันเป็นเวลาเก้าวันนะครับผมเพื่อทำการปลุกเสกนะฮะบูชาองค์นี้เบิกเนตรเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทำการส่งให้กับทุกคนเลยนะครับเป็นรุ่นนะครับผมเป็นรุ่นองค์พ่อแก่นะครับองค์พ่อแก่รุ่นทองสลักโชคนะฮะสลักโชคสลักโอกาสนะครับสลักทุกอย่างนะครับผมเป็นรุ่นองค์ทองสลักโอกาสนะครับสลักโชคนะครับผมโดยที่นะครับคุณจะเห็นนะครับอันนี้ผมได้มานะฮะโดยที่คุณจะเห็นว่าในบริเวณดวงตานะครับจะผสมไปด้วยการติดคริสตัลที่ดวงตานะครับเป็นเหมือนองค์ฤาษีตาไฟเลยนะครับผมดังนั้นที่ได้ได้เห็นนะครับมีปากแดงนะฮะเพื่อทำการใช้ในเรื่องของการเจรจาต่อรองและสำคัญเลยประดับไปด้วยคริสตัลทางด้านตรงเศียรทั้งหมดนะครับ ทางด้านตรงเศียรทั้งหมดประดับคริสตัลไว้นะครับทั้งหมดเลยนะฮะอยู่ที่เจ็ดเม็ดนะครับเจ็ดเลขเจ็ดเป็นเรื่องของทางด้านโอกาสนะครับโอกาสโชคลาภนะครับทั้งหมดเลยนะฮะ โดยที่นะฮะตรงเศียรนะครับประดับคริสตัลไปทั้งหมดเจ็ดเม็ดนะฮะทุกคนคงเห็นนะ นี่แหละนะฮะผมได้องค์นี้มาครับเป็นองค์สลักโชคนะครับจากอาร์ตมาเลยนะครับผมอยากจะให้ทุกคนนะครับได้มีไว้บูชานะครับผม มาถึงตรงนี้นะฮะ นี่คือองค์ปู่ฤาษีนะครับองค์ฤาษีพ่อแก่นะครับของเรานะครับผมนะฮะที่มีคริสตัลประดับประดาและความสวยงามขนาดนี้นะครับอันนี้คือเลี่ยมมาเลี่ยมมาให้แล้วนะครับเลี่ยมมาให้แล้วคุณสามารถขึ้นคอขึ้นหิ้งได้เลยเป็นหิ้งเป็นลักษณะเป็นหิ้งเป็นแขวนแขวนหน้ารถนะฮะ พานำพาเรื่องของโชคลาภโอกาสดีๆเกิดขึ้นนะครับผมขอยังไงก็ตามแต่นะครับขอให้อยู่ต่ำกว่าพระนะฮะเวลาที่บูชาขอให้อยู่ต่ำกว่าพระนะครับผมนะฮะอยู่ต่ำกว่าพระแต่ก็ขึ้นหิ้งนะครับทำการสวดได้ทุกๆวันเลยนะครับ ผมยินดีนะครับให้คำปรึกษากับเรื่องนี้นะฮะถ้าใครสนใจนะครับยินดีครับผมโอเคนะฮะเป็น องค์พ่อแก่นะฮะองค์ทองสลักโชคนะครับกระตุ้นเรื่องของโชคลาภเงินทองนะฮะด้วยนะฮะ ตรงนี้นะครับเป็นองค์เดียวเท่านั้นนะครับผมนะฮะโอเคถ้าสนใจนะครับยินดีนะครับผมผมได้มาเนี่ยคือ ก็คือบอกมาเลยครับ ไลน์ แอสไซน์มาเลยนะครับเรามาเราเราส่งมอบให้พร้อมกับลอตเตอรี่หนึ่งใบเลยนะเออลอตเตอรี่หนึ่งใบนะครับผมโอเคนะครับทำการบูชากันได้นะครับผมโอเคยังไงก็ตามแต่นะครับถ้าชอบนะครับรบกวนฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับที่สำคัญแชร์ไปเยอะเลยนะครับผม วันนี้ขอบคุณทุกการติดตามนะครับผมลาไปก่อนครับสวัสดีครับ ซึ่งจริงๆแล้วนะฮะ ปกตินะครับปกตินะฮะปกติราคานะครับจะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ นะครับแต่วันนี้นะฮะเป็นองค์กรุแตกนะครับมีอยู่จำนวนจำกัดเท่านั้นนะครับผมนะฮะอยากให้ทุกคนได้ไปบูชาพร้อมกับได้ลอตเตอรี่นะครับอีกหนึ่งใบด้วยนะครับราคาเพียงห้าร้อยห้าสิบบาทมีค่าจัดส่งเนี่ยหกสิบบาททั่วประเทศนะครับผมค่าจัดส่งห้าสิบบาททั่วประเทศนะครับค่าจัดส่งห้าสิบบาททั่วประเทศนะฮะนะครับโอเคนะครับถ้าเกิดสนใจนะครับยินดีนะครับบูชานะครับให้บูชาได้เลยนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญคือมีเก็บเงินปลายทางนะครับมีเก็บเงินปลายทางนะฮะถ้าสนใจนะครับยินดีนะครับส่งมอบให้นะครับผมโอเคยังไงก็ตามแต่วันนี้ลาไปก่อนนะครับผมขอบคุณทุกการติดตามนะครับฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ